มีโอกาสเจอตัวละแสนปะ
อ่าสามหมื่นห้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนเกมเอง
เพียวค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่รายการ
หาทำ
ใช่แล้ววันนี้เรามาหาทำกันอีกแล้วเช่นเคย
อืมตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน
เราตอนนี้เราอยู่กันที่โกดังเสื้อยืดมือสอง ยู เอส เอ นั่นเองนะครับ อยู่แถวพระรามสอง
อืม ใช่ก็คือตรงข้ามกับเซ็นทรัลพระรามสองเลย
ใช่ครับเขาเรียกว่าอะไรนะ
ซอยท่าข้าม
เออสารคาม
อืมจุดกำเนิดของเสื้อวงจริงๆอ่ะฉันน่ะไป research มาคนจากทั่วโลกเขาทำการบริจาคเสื้อ อืมให้กับชาวกัมพูชาซึ่งช่วงนั้นน่ะมันจะมีเหตุการณ์หนึ่งที่เรียกว่า
อืม
Killing Field ซึ่งก็คือ
เป็นสงคราม
ใช่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็น
อ๋อโหดร้ายมาก
ใช่ถือว่าเป็นแบบโศกนาฏกรรมที่น่าหดหู่มาก
ก็คือคนน่ะก็เอาทั้งเสื้อยืดธรรมดาหรือไม่แม้กระทั่งแต่แบบศิลปินดังๆเงี้ยครับเขาก็เอาเสื้อชื่อของตัวเองอะมาบริจาคซึ่งแน่นอนเลยว่าในเสื้อเหล่านั้นน่ะมันก็จะต้องมีลายปริ้นลายเสื้อวงอะครับที่แบบว่ามันเป็นของวงเขาจากค่ายเพลงอะไรเงี้ยปนมาด้วยด้วยเหมือนเสื้อผ้ามันเยอะเกินคนกัมพูชาเหล่านั้นน่ะก็เลยเอาเสื้อผ้าออกมาขาย
ๆอืม ก็บริจาค อืม เออ
แต่ด้วยแบบสรีระด้วยทั้งคนยุโรปทั้งเอเชียมันแบบมันต่างกัน
อืม
เขาก็เลยเอาออกมาขายแบบในตลาดเงี้ยครับมันก็เลยทำให้เป็นจุดต้นกำเนิดในการขายเสื้อผ้ามือสอง
อืม เสื้อที่เราจะมาดูในวันนี้มันก็จะแบบขะไซส์กันไปขะลายหลายแบบ
ใช่มันมีหลายแบบเพราะว่ามันเป็นเสื้อคัดงานกระสอบไง
แต่ว่ามันก็จะมีขายแบบราคาส่งแล้วก็เป็นแบบขายปลีกได้
ใช่อย่างอย่างวันนี้ก็คือเป็นแบบที่เราใส่เป็นอะไร
Iron Iron Maiden
สวยแจ่ม
Metallica นี
เออ่แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆเกี่ยวกับเสื้อยืดเสื้อวินเทจเสื้อวงนะครับแบบ
เออ อืม บางคนอาจจะแบบงงๆอยู่
เออว่าแบบเอ้ยเสื้อวงเสื้อยืดมือสองเสื้อวินเทจมันเหมือนกันไหมเดี๋ยววันนี้เราจะพาเข้าไปดูกันดีกว่า
ไปดูคำตอบกันค่ะ
ไปเลยจ้า เยอะมากๆเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยคือเยอะเลยนะทุกคน อันนี้เป็นเสื้อมัดย้อม
อันนี้เสื้อมัดย้อม
ที่ตอนเนี้ยนิยมขายกันในตลาดไง
แบบกรี๊ดมาก
ไอตัวนี้ดีนะเป็น่แบบ
อุ้ยดูนี
Pink Girl
คือแบบตอนเนี้ยไปไปไหนอ่ะเจอแต่เสื้อมัดย้อม
เออ หลอดหมดเร็วอยู่
กลัว
อ่ะทุกคนก็คือตอนนี้เกมกับเพียวก็คือไม่ได้รู้มาก
อืม
ไม่ได้แบบแน่นเดี๋ยวเราจะพาไปหาเจ้าของร้านเราให้เขาแบบอธิบายเลยดีกว่าว่ามันคืออะไรยังไง
ใช่ เอางี้ไหม เสื้อที่เราใส่มาวันเนี้ย เราอะอยากที่จะพิสูจน์ว่าพี่เขาว่าจะเซียนไหม
โอ้
เออ ให้เขาดูเลยว่า
ใช่มัน
ของจริงหรือเปล่า ไปค่ะ
ให้ให้ให้พิสูจน์ให้เลยไหม
ใช่ ให้พิสูจน์ให้เลย เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับพี่ที่อยู่ประจำที่โกดังแล้ว ชื่อว่าพี่เหน่งนั่นเองนะคะก็อย่างที่เราพูดไปนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ให้พี่เขาอะมาพิสูจน์เสื้อเราสองคน อันนี้
คือตัวเนี้ยคือถ้าดูตรงๆเลยคือจะเป็นเสื้องานแบบงานทำใหม่ขึ้นมาครับของปีนี้อะไรอย่างเงี้ยของยุคนี้มากกว่าซึ่งถ้าเกิดถ้าเกิดคนทั่วไปที่ไม่เล่นเสื้ออย่างเงี้ยเขาก็จะดูแบบเฮ้ยสวยดีลายสวยแต่ถ้าคนเล่นพวกวงการเสื้อเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเออเสื้อมันเป็นเสื้อแบบเขาศัพท์กันเขาเรียกว่างานใหม่
อืม ก็คือ อืม
อืมงานใหม่เสื้อแบบงานใหม่
งานใหม่
งานใหม่
เป็น feel เหมือนรีเมคปะ
ใช่ครับก็เหมือนแบบว่าตอบโจทย์กับคนแบบต้นทุนต่ำ
อืม
ซึ่งแบบว่าของวินเทจราคามันสูงครับ
เออ ใช
อืม
่
ใช่ประมาณนั้น
แล้วถ้าอย่างนี้อะค่ะ
เหมือนกันฮะงานเดียวกันเลยก็คือแบบอยู่ที่บริษัทของใครที่จะ
อืม
อ่
ทำขึ้นมาเลย
อ
า
อย่างเช่นกันนี่คือก็จะเป็นของ
ืม
เอช แอนด์ เอ็ม ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอช แอนด์ เอ็ม ก็จะ
ใช่
ทำลิขสิทธิ์ขึ้นมาทำของเขาเดินเลย
อืม
ประมาณนั้นถ้าคน
ซึ่งแบบถ้าเป็นเราอะมองไม่ออก
ใช่ถ้าคนทั่วไป
เออ
เออ
คือเรามองไม่ออกจริงๆถ้าส่วนตัวคือถ้าเกิดคนเล่นเสื้อจริงๆคือเราต้องใส่ของแท้เข้าไว้
อืมอืม
เออ
ใส่ของแบบ
เข้าใจ
มันจะได้แบบเดินเดินแล้วยืด
<laughs> แบบ
อ่า <laughs> มีแบบมีภูมินิดนึง
พังอาจอะแบบ
เสื้อแบบเออพลังว่ะแต่ถ้าคนไม่รู้ไม่ผิดครับแฟชั่นมันไม่มีกับขีดจำกัดอยู่แล้ว
เออ อ่า
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะให้พี่เน่งอธิบายว่าป้าย
ไอ้กระสอบที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ย
ใช่
มันคืออะไร
มันคืออะไร ซึ่งอันนี้คืออะไรครับพี่เน่ง
คือจริงๆคือป้ายฮะมันก็จะมีแต่บริษัทหลายบริษัทผลิตขึ้น
อ๋อ
อืม
มาครับ
อ่า
ป้ายโกสตาร์เจ้าของแต่ละป้ายไม่เหมือนกัน
อ่า
อ๋อก็
แล้วสนนราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ราคาที่ต่ำสุดก็จะมีเบอร์สามครับเขาเรียกว่าเป็นเบอร์นะเป็นเบอร์สาม
เบอร์สาม
เบอร์สามก็ราคาสามพันเก้าครับราคาทั่วไป
อ๋อที่ว่าถูกสุดใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ทำไมถึงเรียกว่าเบอร์สามคะ มัน มันแยกจากอะไรเบอร์หนึ่งเบอร์สอง
คือเบอร์สามคือจะเป็นสภาพที่
แย่
drop สุดครับ
อ๋อเหรอ
อ่าที่แบบว่านั่นแหละผ่านการคัดเลือกมาแล้วว่ะพี่
คือจะ fade จะ drop สุดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ส
อืม
ผ่านการใช้งานมา
ีสีไม่
อ
แล้ว
สดมีตำหนิบ้างขาด
ืม
ใช่ครับ
เป็นรูมดกัด
เบอร์สองก็จะไล่ขึ้นมาคือสภาพก็จะดีขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
เบอร์หนึ่งคือสภาพสะอาดสภาพกริบเลยฮะเบอร์หนึ่ง
อ๋อ
อืม
อ่ะแล้วถ้าอย่างเงี้ยค่ะพี่เหน่งเป็นวินเทจ
อย่างนี้ก็จะเป็นป้ายของม้าบินครับวินเทจ
อืม
อย่างเงี้ยจะเป็นวินเทจม้าบินแต่ละป้ายเขาจะบอกโค้ดหมดเลย
อ๋อเหรอ
อืม
ใช่
อืม
บอกโค้ดว่าตัวนี้คือเป็นเบอร์สามเป็นเบอร์หนึ่งเป็นวินเทจนะเป็นแขนยาวเป็นแขนสั้นอะไรอย่างเงี้ยจะบอกหมดเลยส่วนป้ายนี้ก็จะเป็นราคาประมาณหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาท
โค้ด อืม อืม สองร้อยตัว
ใช่
ขายขายต่อตัวนี่ประมาณเท่าไหร่คะ
ต่อตัวมันต้องอยู่ที่ลายสกรีนของตัวนั้น
แล้วแต่เราปะ
อืม
ว่าลายนู้นลายนี้ราคาได้เท่าไหร่อยู่ที่เราด้วยฮะว่า
อืม
ใช่ใช่
เราจะตีราคากับตัวนี้เท่าไหร่
ว่าเราจะไปคัดเป็นยังไงอะไรอีก
ใช่ครับมันต้องคัดแยกอีกทีนึง
ตัวนี้
ตัวนี้ก็จะเป็น อันนี้คือเป็นเบอร์สองแล้ว เมื่อกี้นี้คือจะเป็น
อืมอ่ะ
อ๋อเบอร์สองดีขึ้นมาหน่อย
เบอร์หนึ่ง ใช่เบอร์สองสภาพก็จะสะอาดขึ้น
อืม
ส่วนมากคือพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยจะยกเบอร์สองกับเบอร์หนึ่งไป
อ๋อ
เพราะเขาจะเน้นสภาพ
เป็นอย่างนี้นี่เอง
เป็นอย่างนี้นะคะ
ถ้าส่วนใหญ่เลยฮะคนที่เล่นผ้าหาหัวผ้ากัน หาเสื้อวงจะเล่นเบอร์สามหลักๆเลยฮะ
เบอร์สาม
อ๋อเบอร์สามก็คือดอก
เบอร์สามสภาพที่มันแบบ drop สุดอะฮะ
อืม
ทำไมมันถึงไปอยู่ในนั้นนะพี่
ใช่ครับคือ ข้อดีข้อเสียมันจะต่างกัน
งง
ใช่เหรอพี่แต่
อืม
ส่วนเบอร์หนึ่งส่วนเบอร์หนึ่งฮะผ้าได้สภาพดีมากเลยแต่หัวจะน้อยมากครับ
คือ
อืม แล้วถ้าสีฟ้าค่ะ
เหมือนกันนะนี่คือเบอร์สามเหมือนกัน
เบอร์สาม
ใช่แต่นี่ก็คืออีกบริษัทหนึ่ง
อืม
นี่ก็อีกบริษัทหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
มันก็จะต่างบริษัทกันไป
ใช่
แต่เขาแพ็คเหมือนกันเลย
เพราะว่าบางคนบริษัทเนี้ยผ้าเบอร์สามใหม่กว่านะ
ใช่ อืม
ผ้าเบอร์สามเก่าวันแล้วบริษัทเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ แล้วเราอะรู้เลยป่ะว่าสมมติว่าบริษัทเนี้ยเทียบกันอะก็คือจะรู้ว่าอันไหนเก่ากว่าอันไหนใหม่กว่า
จะรู้แค่สภาพครับเป็นหลักๆอย่างเช่นมีมีเบอร์สามอยู่สามป้าย
อ๋อ อืม
ถ้าจะให้เลือกเบอร์สามที่สภาพดีสุดก็จะมีฮะเราจะรู้ว่าคือเราเคยเอามาเล่นเอามามาเปิด
อ๋อ
อ๋อ
แล้วมา trade แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาถึงตรงโซนที่ว่าพี่เขาอะเหมือนจัดแสดง <laughs> เรียกว่า
เก็บสะสมเสื้อ
เออ
วินเทจหายากๆลายแบบโหดๆเลย
ใช่ อันนี้มันจะเป็นเหมือนการ์ตูน
มิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์หมดเลย ถ้าเป็นแถบบนอะราคาโหดมาก ใช่ไหมคะพี่
ครับสำหรับผมนะ
อ่า แต่ว่าตัวแดงนี่คือมีความพิเศษคือปักมือ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าอย่างอื่นมันเป็นเหมือนสกรีนใช่ไหม
ใช่ครับทั่วไปมันจะเป็นสกรีนหมดเลย
อืม
แต่ถ้ามันจะเป็นปาก
มันเป็นแบบเหมือนงานเย็บมืออ่ะ
เออ
มันไม่ได้เป็นสกรีนอ่ะ
ใช่ใช่
ก็ถ้าถ้าอย่างเงี้ยแถวบนสุดนี่ตัวไหนแพงสุดคะ
ตัวน่ะตัวเหลืองครับ
ตัวสีเหลือง
ก็คือนี้
ครับ ครับผม
เพราะว่าอะไร
ผมว่ามัน ด้วยหายากด้วยแหละผมว่านะแต่ถ้า
อืม อันนี้พี่ขายเท่าไหร่คะ
ตัวนี้มีคนขอล่าสุด เอ่อสามหมื่นห้าครับ
ก็คือพี่เขาก็ยังไม่ปล่อยให้
ใช่ครับ
สามหมื่นห้า
อย่างเนี่ยข้างหลังมันเป็นเนี่ยมาแจม
ใช่ครับ
อ๋อ
แบบนี้เลย
ใช่ครับ
มันเจ๋งอ่ะ
มันก็เลยนั่นแหละ มันเป็นตะเข็บเดียวด้วยนะ
อันเนี้ย ใช่อันนี้คือ อันเนี้ยเดี๋ยวจะบอกนิดนึงว่าตะเข็บเดียวกับตะเข็บคู่เป็นยังไงอ่ะ
อ่าตะเข็บเดียว
อ่าถ้าถ้าเกิดคู่มันก็จะเย็บเป็นคู่แบบนี้
แบบนี้
ใช่ครับอันนี้เป็นสองพัน
คอนแทส
สองพันต้น
ราคาพี่มันต่างกันไหม
เออ มันตามจริงอ่ะงานใหม่ตะเข็บเดียวก็มีครับ
เหมือนคนที่แบบนิยมวินเทจจริงๆอ่ะก็จะมองว่าตะเข็บเดียวอ่ะมันวินเทจสุด
ใช่ครับ
อ่า
นอกจากเสื้อวินเทจแล้วนี่
ๆแล้วจากนั้น
นี่ วินเทจจริงๆทั้งบ้าน
พี่เขาสะสมตุ๊กตาด้วยอ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ของของลูกพี่เขาครับ
อืม
ใช่ครับ
ก็จะเป็นแบบตุ๊กตาวินเทจที่เกี่ยวกับพวก
ใช่ครับ
ตัวที่มันหายากๆป่ะ
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างข้างบนเนี่ยเป็นพวกชักกี้อ่ะ
ใช่ครับ และแพงด้วยนะ และเป็นงานเก่าทั้งหมดเลยครับผม
ทุกคนดูมีด้วยนะ เอาล่ะทุกคนแน่นอนเราเดินดูกันมาเยอะแล้ว มันเกิดอีเลทมากๆ
ใช่
วันนี้เราก็เลยจะมาลุ้นเปิดกระสอบกัน ซึ่ง
อืม
ที่เกมเลือกอะก็คือเป็นเบอร์สาม
เบอร์สามแบบที่พี่เขาพูดก็คือมันจะมีสิทธิ์ที่จะได้ลุ้น
ก็คือตรงนี้ เจอผ้าหัวหัว
อ่ะเอาอย่างเงี้ยแพ็คละเท่าไหร่
อันเนี้ยที่เกมดูไว้อะสามพันเก้า
อืม
ก็คือได้ไปกระสอบหนึ่งเลยประมาณสองร้อยยี่สิบบวกบวก
เพื่อเพื่อนๆทุกคนนะคะ แบบสำหรับคนที่อยากเห็นว่า เออ เราเปิดแพ็คมาแล้วมันจะเป็นยังไง
เออเรา
แล้วก็สำหรับ อี พี เนี้ย เราจะได้รู้เลยว่าควรค่าแก่การมาหาทำไหม
ทำหรือไม่
เอาไหมเราลองสุ่มเลย
อ่ะสรุปเราจะเอากระสอบนี้นะทุกคนไปเปิดให้ทุกคนดู ว่ามันจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยดีกว่า
ถ้าไม่เอาทั้งลูกก็ได้ครับ เอาสามสิบตัวสามพัน
จริงเหรอ
คัดหัวใช่ครับ
ว้าวข้าวต้มมัด
ดูซิเราจะเจอช้างเผือกไหม ตึงตึง
อันนี้จะเป็นพวกลายสกรีนรูปภาพทั่วไป
ต่อไป
อ๋อ
แต่ก็จะเก็บไว้ได้นะครับไปเลยทิ้งเลย
โดนฆาตกรรมมาเลือดออก
อันนี้เก็บไว้สำหรับเวลาย้อมผมอะนะ อย่างนี้ก็คือหางผ้านะทุกคน
ใช่
คือจะไม่มีลาย
อัน
โหแบบเนี้ยคือไม่ได้เลย ไม่ได้เลยจริง
เอาได้ Star Wars
ๆอุ้ย Star Wars ให้พี่เบกอุ้ยพี่เบกใส่ได้ปะวะ
โหลดฮะ
ได้
อันนี้แวน
เป็นแมนที่เจือจางมาก
แวน
บ๊อบมาเล่
โอ้บอมมาเล่ นี่นี่อันนี้เพียวใส่ได้บอมมาเล่ตัวนี้ตัวนี้ก็สองสามร้อยอีกใช่ไหมพี่
มีโอกาสเจอตัวละแสนปะ
โอ้ยากเลย
อุ้ยนี่นี่ลั่นแล้วนี
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอีกแล้ว
่ ลูนี่ตูนะ
โอ้ยเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ก็คือหลักพันเลยนะฮะตัวนี้อยู่ที่ที่ของ
กูรวยแล้ว
ใช่ป้าย ลูนี่ตูนเลย
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว
รวย
หนึ่ง
เดี๋ยว
แล้ว
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนี่ผลิตตัวนี้ครับ
เดี๋ยว อุ้ย
ถ้าภาพนี้ผมขาย
ไหนไหนดูดูนี่ตูนหน่อยพี่ดูโลโก้ดิ
ปีเกิดเราเลยอ่ะ
ก็จะเป็นแคสอืม
ถูกต้องหมด
ครับ
อ๋อกูก็เกิด
ตัวอะไรปิ๊บปิ๊บที่เขาเล่น
อันนี้ยี่สิบสามปี
ไอรอนแมน
โอ้ยอุ้ย
ตัวนี้คือ
ขายพี่เบกขายอีกห้าร้อย
อนาคต อนาคตถ้าวินเทจน่าจะแพงเลยเพราะมันเป็นงานป้ายด้วย
อุ้ย
โอ้โหเจอช้างเผือกแล้วครับด้านหลังครับเสื้อทัวร์ครับ
ตัวปีสองพันเจ็ดด้วย
ตัวนี้อยู่ในตลาดเท่าไหร่ครับ
ประมาณสี่ห้าร้อยครับสี่ห้าร้อย
ค่ะ
สี่ห้าร้อย
แหละ อาดิดาสอีกแล้ว
อ่า
เสื้อแบบว่าเหมาะกับกูมาก
เป็นสีอ่อน
เจออีกแล้วโอ้โหเนี่ยไซส์เพียวเลย ไหน โอ้ยตัวนี้เอาได้มาเดี๋ยวขอดูดิ อ้าว Star Wars มาอีกแล้วพ่อ
เจ๊
โอ้โหตัวนี้ โอ้ตัวนี้เลยตาดาดาดาตาตาตาดาดาดาตาใช่เลยใช่เลย
ได้กำไรแน่นอนฮะลูกนี้ คือแบบมันออกเยอะอะ ตัวนี้โอ้โหตัวนี้ก็ลั่นสุดแล้วนะฮะ
หรอ
ลั่นเลยตัวนี้ลั่นเลย
เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้กันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็อย่างที่เราบอกว่าเราอะไปเลือกเบอร์สามมา
ใช่ อืม
เราได้มาทั้งหมด
สามสิบตัว
ทั้งหมดกี่บาท
ประมาณสามพันบาท
ใช่ คือจริงๆอะในกระสอบมันมีต้องแบบสองร้อยกว่าตัวแน่แต่แบบมันก็จะมีแต่แบบนั่นอะที่อย่างกองข้างหลังเลยอะที่เป็นแบบว่าน้ำสองน้ำสามอะก็คือเราคัดออกไปแล้ว
อื ม ใช่
เราก็เลยได้มาซึ่งสามสิบตัวสุดท้าย
อืม
ที่เราจะพากลับไปในวันนี้
ใช่ ก็คือเป็นตัวที่คัดมาแล้วว่ามันดี
เออ มันดีจริงๆ แล้วจะบอกว่าเราเจอแบบ
เออ ตัว ตัวที่แบบดีมากๆเอองั้นไม่ต้องพูด
ไม่อยากจะบอก ไม่อยากจะพูด ไม่อยากจะโม้เออ ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จก็คือพี่พี่ที่ร้านนะบอกว่าเปิดกระสอบเนี้ยคุ้มค่าแล้ว
สำหรับ อีพี ก็ต้องบอกว่า อี พี เนี้ยควรหาทำมากๆเลย อยากจะแนะนำสำหรับคนที่อยู่บ้านว่างๆ ไม่มี ตอนนี้คือว่างงาน หรือว่าแบบรักในอาชีพค้าขายอ่ะ
อืม
คือแนะนำให้
มาหารายได้
เออแบบมาลองลงทุนทำงานแบบนี้ก็โอเคนะ
อืม
ลงทุนไม่เยอะ จากเริ่มต้นมาคัดเสื้อแบบตัวละสิบบาทก่อนก็ได้
อืม
บางทีตัวแบบสภาพดี สียังสดๆไม่มีรูอะไรเงี้ย
ใช่
เอาไปขายตามตลาดนะตัวละห้าสิบ หกสิบแปดสิบอย่างเงี้ย
ร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยก็ได้กำไรละ
เออ อันเนี้ยก็คือแนะนำ
อี พี นี้บอกเลยว่าควรหาทำค่ะอืม
นั่นเองนะจ๊ะ
โอเคสำหรับ อี พี หน้าต่อๆไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปหาทำกันที่ไหนก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยค่ะสำหรับ อี พี นี้ฝากกดไลค์ กดแชร์
กดแชร์
กด Subscribe
ให้กับช่อง Fanatic Online
ใช่ในรายการ
รายการหาทำนะครับ
อืมโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Like Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic bitches wear that shit, so I don't even bother. Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic bitches wear that shit, so I don't even bother.